พระคาถามนตราทิพยาธรเรียกรักมหาเสน่ห์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตัง จุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุตติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังนะติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตัง จุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุตติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังนะติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุตติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังนะติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามา ยะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามา ยะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุติ จิตตา นะเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามา ยะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุติ จิตตา ณเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุตติ จิตตา ณเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ ทิพาเทวาสิเนหังเวหาเวโห เวเห มามาจิตตังจุติจิตตานังสะเสมิ วาริตัง ปิยะ อิทถีหะทะยัง จิตตังวิรุตติ จิตตา ณเห็นตัวให้เสน่หาโมเห็นหน้าให้หลงไหล พุทธมิได้พูดจาเป็นต้องขาดใจตายทาสวงในเกิดกามายะมาหามามานังณติดอกมะติดใจพระหลงไหลทะอาวรเอหิชัยยะชัยยะ